ใส่
เออไปสามสองหนึ่งมาเปิดศักราชใหม่ด้วยร่างใหม่นะคะพี่โอ
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ
เอ อเป็นไงคะร่างนี้ดูมีความมั่นใจมาก
ก็โอเคนะคะแต่ก็ถึงบอกแต่โอ๋อะพูดตั้งแต่แรกแล้วแหละว่าจริงๆเมื่อก่อนโอก็รู้สึกว่าโอสวยในแบบ
อืม
อวบๆของโออะไรอย่างเงี้ยไม่ได้เคยคิดอะไรเลยอะไรอย่างเงี้ยแต่คนก็จะเมาส์กันไปต่างๆนานาอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยแบบหมายถึงว่าเมาส์ว่า โอ้ยอยากจะให้ลงอวบจังเลยอ้วนมากๆอะไรอย่างเงี้ยก็ใช้คำบูลลี่ต่างๆกันไปอะไรอย่างเงี้ยแต่เราก็รู้สึกว่าเฉยๆอวบก็สวยก็แบบอย่างที่บอกมีแฟนก็ไม่ได้แคร์
เออ เออ
แต่ว่าพอ ตอบอีกคำถามหนึ่งเลยแล้วกันว่าพอลดได้อะเราก็รู้สึกว่า
ค่ะ
คนที่รักเราอ่ะเขาก็รู้สึกแบบเหมือนมีแรงบันดาลใจขึ้น
อืม
แล้วเขาก็รู้สึกว่า พี่โหว่าแบบทำได้แล้วโอเห็นคนอื่นเข้ามาเม้นอะไรอย่างเงี้ยนะเขาก็รู้สึกแบบเหมือนชื่นชมในเราอะไรอย่างเงี้ยโอก็รู้สึกยิ่ง บางทีก็โอเค
อืมอืม
มันก็โอเคขึ้นนะคะแล้วก็เสื้อผ้าที่เคยแบบเก็บเอาไว้ตอนแรกคือแบบยัดเข้าไปในตู้ในสุดแล้วก็ว่าคิดว่าจะเก็บไว้ให้ลูกอะบางทีซื้อแบรนด์ซื้ออะไรมาอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
คิดว่าเดี๋ยวคงเป็นรุ่นลูกใส่แล้วอะไรอย่างเงี้ยก็เอากลับมาใส่ได้มันก็รู้สึกแบบ ยิ่งรู้สึกภูมิใจในตัวเองด้วยอะไรเงี้ย
อืม อะไรจุดประกายคะพี่โอคะที่แบบว่าเฮ้ยฉันต้องเริ่มละ
อ่ะพูดจริงๆเลยว่า ทางเจ้าของแบรนด์อะเรียกออกคุยคือมีหลายเจ้านะอ่ะไม่ได้ขี้โม้นะเพราะว่าดาราอ้วนยังมีสักกี่คนมันก็ต้องเป็นเรา
อืม อืมอืม <laughs>
มันก็เลยต้องมีหลายแบรนด์มากเลยแต่โอ๋อะ เหมือนอาจจะถูกใจกับตัวนี้
ค่ะ
จะกับเจ้าของด้วยแหละอะไรอย่างเงี้ยเราก็เริ่มคุยแล้วก็ที่สำคัญเลยอะคุยกับพี่เป๊ก
อืม
นางก็โทรมาคุยแล้วเราก็เขาบอกว่าโอ้ก็ปฏิเสธไปแบบหลากหลายที่แล้วก็คิดว่าตัวเองคงทำไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยแต่พี่เป๊กบอกว่ามาคุยกันก่อนอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบว่าอ่ะก็เริ่มไปคุยแล้วเราก็รู้สึกว่าเราเจอเจ้าของเราเจอ
อืม เออ อืม
เขาเหมือน สร้างแรงบันดาลใจให้เราและเขาก็รอคอยเรา
ค่ะ
เหมือนเราปฏิเสธไปหลายรอบอะไรเงี้ย แต่ว่าเขายังเชื่อมั่นในเราก็โอเค ก็เลยอยู่ที่โอลาลา
อืมตอนนี้คือสถานะพี่โอคือเป็นหุ้นส่วนหรืออะไรยังไงคะพรีเซนเตอร์อย่างเดียว
เป็น จริงๆเป็นพรีเซนเตอร์แต่ว่าขายให้เขาด้วยปักตะกร้านะคะเข้ามาซื้อได้ที่โอพัก 19 ปักใน TikTok ใช
อ๋อ เออ ใน TikTok เออแต่ปักตะกร้านี่คือปักในแอปแล้วมันมีคนก็เมาส์กันว่าการที่เราลดน้ำหนักมาได้คือมันมีตัวช่วยอื่นหรือเปล่าปักตะกร้าลงลิฟต์หรือเปล่าหรืออะไร
่ ใช่ อ๋อ
ปากกาหรือเปล่า
คนก็เมาส์ปักปากกาตัดกระเพาะดูดไขมัน
อืม ใช่
สิ่งต่างๆก็คือไม่ได้ทำอะไรนอกจากโอละลาค่ะแต่ว่า
อืม
คุณก็ต้องรู้ว่าอันเนี้ยเขาเป็นผลิตภัณฑ์อาหารเสริมนะโอพูดจริงๆว่าโออ่ะก็ช่วยเขาด้วย
อืม อืม
คือเรารู้สึกว่าเราอิ่มนานเราเขาบล็อกเขา burn ให้เราแต่ว่าไม่ใช่เราสวาปามเหมือนเดิม
อืม
คือเขาช่วยเราครึ่งหนึ่งอ่ะค่อนหนึ่งเลยแหละแต่ว่าเราอ่ะก็มาปรับเปลี่ยนวิถีของเราพอสมมุติว่าตัวนี้มันช่วยให้อิ่มแล้วก็อิ่มนาน
ค่ะ อืม
เราก็เลือกทานหน่อยที่เป็นแบบโปรตีน
อืม
เลือกทานอะไรที่แบบเหมือนเรารู้สึกว่ามันทำให้เราแบบมันลดหวานอ่ะมันทำให้เราไม่ได้อ้วนขึ้นอ่ะพอเขาช่วยบล็อกช่วย
อืม
burn มันก็เลยได้หุ่นแบบนี้แต่ถามว่ามันไม่มีอะไรที่แบบโอ้โหอยู่ดีๆต่อให้คุณไปทำคุณก็ต้องพันผ้า
อืม ค่ะ
คุณก็เห็นตีท้ายครัวโอตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ยก็
อืมอืม
ไม่ได้ทำไม่ได้แต่ก็ตอบเลยว่าไม่ได้ทำทานโอละลาแต่ว่าขอให้มีระเบียบวินัยในการรับประทานเท่านั้นเอง
อืม
พี่โอโดนคอมเมนต์เยอะไหมคะเพราะหลายคนก็แบบ
อืม
กระหน่ำเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ย
แต่โอ๋อะโชคดีนะคนก็คงโอ๋ก็จะมีฐานแฟนคลับที่บางทีคนก็จะบอกว่า
นอยไหม
รักในเราก็เชื่อในเราอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าถ้าใครไม่เชื่อโอ๋พูดให้ตายยังไงก็บอกสาบานสาบานบอก
ค่ะ
อืม
ก็ skip ไป
อืม
เพราะว่าโอก็ไม่ได้ชอบคนแบบ toxic อะไรอย่างเงี้ยโอก็รู้สึกว่าตั้งแต่แรกแล้วโอมีจุดมุ่งหมายแบบนี้คือจริงๆไม่ได้คิดว่าอยากจะลดเลยด้วยซ้ำอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าพอเรารู้สึกว่าเราตั้งใจแล้วเราทำได้เราก็บอกต่อถ้าบอกต่อไม่เชื่อก็เชิญไป
อืม อืม
<laughs> ทำอย่างอื่นได้เลยค่ะ
เออ
เร็วเร็วมากเหมือนกันนะคะ3 เดือน
ใช่ตัว
20
อืม
เองก็เห็นตีท้ายครัวที่โอถ่ายตลอดเวลาคือโอก็
โล
on air ตลอดเวลา
อืม
ถ้าสมมุติว่าจะไปตัดกระเพาะมันยังไงมันก็ต้องหยุดยังไงมันก็ต้องทำอะไรคือ
อืม
ก็แล้วแต่ก็แล้วแต่
ตอนนี้พอใจแล้วไหมคะหรือว่าอยากได้อีก
อืม
คือจริงๆถามว่าพอใจไหมก็พอใจมากแล้วนะก็ไม่ได้คิดว่าจะขนาดแบบมันจะ คือระเบียบวินัยอ่ะมันสร้างได้จริงๆแล้วก็เราอ่ะสร้างมาแล้วแล้วก็ตัวช่วยดีๆอ่ะมันก็เห็นผลจริงๆโอก็เลยรู้สึกว่า
ค่ะ
มันบวกกันนะตัวเองมันไม่ใช่ว่ามีอะไรปุ๊บปั๊บแล้วรับโชคไปเลยอยู่ดีๆแบบจะบอกว่า
อืมอืม
กล่องนึงเอาจริงๆนะมันแค่10วันอ่ะ
ค่ะ
มันไม่มีทางเวลาโอพูดในไลฟ์โอจะพูดเลยว่าเอาจริงๆนะโออ่ะจะขาย3โปร3แถม3ตอนนี้เพราะว่ามันต้องเป็น2เดือนต้องเป็น 3เดือนอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเขาคือแค่เป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารเฉยๆมันต้องใช้เวลามันต้องใช้เวลา
อืม อืม อืมต้องใช้เวลา อืม เออ
แล้วไอ้รูปร่างนี้นี่คือจะต้อง maintain ยังไงอีกไหมคะพี่หรือว่า
เขาก็แบบให้เราเมนเทนอ่ะแบบมันก็
ต้องอะไรยังไง
เออ
อยู่ในสัญญาเขา 1 ปี
อ๋อ
<laughs>
<laughs> แต่ว่าโอ๋อ่ะก็อยากจะแบบ เอาจริงๆเราก็พอเราลงมาได้อะนะมันก็ไม่มีใครอยาก
ขึ้นไปเนาะ
จะขึ้นไปอ่ะ
อืม
แต่ว่าเราก็ เนี่ยแหละมันอยู่ที่วินัยอ่ะตอนเนี้ยแต่ถามว่ายังกินอยู่ไหมอ่ะโอ๋ก็ยังไม่อยากมันเหมือนหิวใจอ่ะเนาะมันก็ยังกินอยู่
เออ
แล้วตัวเองต้องออกกำลังกายอื่นบ้างไหมคะ
คือแรกๆอ่ะโอ๋พูดในทริคเลยว่าโอ๋อ่ะกลัวหิว
อืม
พอออกกำลังกายมาแล้วเป็นเปล่าว่าแบบ
ยิ่งโหยเนาะ
มันโหย
ยิ่งหิวยิ่งกิน
อืม
มันหิวมันอะไรอย่างเงี้ยเราก็
เยอะ
เบาๆเป็นหมีจำศีลไปก่อนช่วงแรกๆช่วงแรกๆและถ้ามันถึงเวลาที่เราลงจนเพียงพอแล้วเราค่อยไปแบบสร้างความแข็งแรงดีกว่าเพราะไม่อย่างนั้นน่ะหมีจำศีลมันจะ ไปกันใหญ่มันจะเหมือนตะบะแตกอะไรอย่างเงี้ยนี่คิดเองนะ
เออเออ ค่ะ
กับตัวเองที่ทำแต่ว่าใครใครแบบบางคนก็บอกอุ้ยฉันชอบออกกำลังกายอะไร
อืม
ก็เชิญเพราะว่าจริงๆมันช่วยอยู่แล้วนะทั้งออกกำลังกายทานอาหารมีประโยชน์หรืออะไรนอนหลับพักผ่อนอย่างเงี้ยช่วยอยู่แล้ว
ค่ะ ตอนนี้ได้เป็นร่างที่มันใกล้เคียงกับตอนสมัยสาวๆอย่างคะพี่โอ
ร่างทอง
เชื่อไหมว่าตอนสาวๆอ่ะอย่าพูดเลย45
อืม
นิดเดียว
หนัก 45ตัวจิ้วหนึ่ง
เออ เออ
เข้าวงการมาได้ไม่ได้แบบจับพลัดจับผลูนะจ๊ะ <laughs> ไม่ใช่เพราะว่าอย่าลืมว่าเราจะเปรียบเทียบกับตอนเด็กๆไม่ได้ร่างกายคนเราโอถึงพูดว่าทุกคนแหละในอายุเท่าโอหรือว่าคนที่อายุเพิ่มมากขึ้นอ่ะอย่าเอาไปเปรียบเทียบกับตอนที่เรายังเด็ก
<laughs> อืม อืม
อย่างเด็กๆอ่ะโอ้โห กินเท่าไหร่พอชั่งน้ำหนักโอ้ยลด ถ้าท้องแบนตอนนี้อ่ะหายใจยังจะอ้วนเลย
เออ เออ
ก็ถึงบอกว่าเปรียบเทียบไม่ได้เลยแต่ว่าถามว่า มันเท่ากับเราเมื่อเอาเป็นว่า10 ปีที่แล้ว
อ๋อ
10 ปีที่แล้วเพราะว่าเอาเสื้อผ้าเก่าๆ
อืม
มาใส่ได้
มาใส่
อืม
พี่หยกขอโทษนะด้วยความที่ลงเร็วอ่ะมันมีเหี่ยวไหมอะดูเหมือน อะไรอย่างเงี้ยเหมือนบางคนเขาก็เป็นอะไร
โอ้โชคดีอ่ะโอ้
อืม
ดูไม่ของพี่ไม่เป็น
ก็ไม่เหี่ยวอ่ะหรือว่ามันมีเยอะ <laughs> โอ้อาจจะเป็นคนแบบผิวไม่ค่อยเหี่ยวเท่าไหร่นะ
<laughs> เออ
แต่อันนี้พูดจริงๆว่าแล้วแต่คนเพราะว่าบางคนน่ะลูกสาม
อืม
จะมาบอกว่าแบบโอ้ยฉันผอมแล้วอะอย่างนั้นก็ต้องเสริมสวยแล้วล่ะตัวเองเอาพูดจริงๆนะเพราะว่าอย่างเมื่อกี้ยังเมาส์กันเลยว่าถ้าคนลูกสามอ่ะหรือลูกสองอะไรอย่างเงี้ยพุงเขาขยายตั้งสองรอบ
อืม
มันอันนี้มันอยู่แล้วแต่ ความชิดอ่ะมันลงมาบางคนอาจจะมี
อืม
อันตรงนั้นก็ต้องไปทำกันไปแต่ว่าโอ้ว่าตอนนี้บางทีถามว่าเข้าไปนวดเข้าไป เซรูไหมไปตบนวดไปตบอะไรเงี้ยถามมีโอก็ไปทำเพราะว่าโอชอบมันก็ควบคู่ไปกับการเหมือนเรามีวินัยอ่ะ
อืม อ่าฮะพี่โอแล้วตอนนี้เรื่องสุขภาพเป็นยังไงบ้างคะ
สุขภาพโอ
พอลดน้ำหนักลง
โอเคอะค่ะคือเวลาเดินเหินน่ะมันจะโอเคขึ้นเหมือนทะมัดทะแมง
อืม อืม
แล้วก็รู้สึกว่าเหนื่อยน้อยลง
อืม
อาจจะแบบไอ้ความ หมีจำศีลหนูคงตอนนี้เหมือนอาจจะว่ามีทำงานด้วยหรืออะไรอย่างเงี้ยพอมีได้ออกมาทำงานอะไรก็เหมือนกระฉับกระเฉงขึ้น
เออ อ่า อืม
แล้วพวกไขมันหรืออะไรที่มันพอกต่างๆเงี้ยมันก็ลดลง
เออก่อนหน้านี้แสดงว่ามีภาวะเรื่องแบบไขมันพอกตับอะไรเงี้ย
จริงๆอ่ะไม่มีนะเป็นคนอ้วนที่สุขภาพดี
ดี
<laughs> หมายถึงว่ามันจะมีค่า
<laughs> อ่าอ่า
ลดลง
อ๋อ
ลดลงจากเขาก็พูดกับโอตั้งแต่แรกแล้วว่าถ้าสมมุติว่าโอไม่ลดอ่ะ
อืม
พวกพอกที่พุงอ่ะมัน
อืม
จะมีผลอยู่แล้วอะไรสำหรับผู้หญิงที่อายุมากอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เลยบอกว่าพี่โอเอาเถอะอะไรอย่างเงี้ยถ้าอย่าคุณหมอก็จะเชียร์ให้ลดความอ้วนอยู่แล้ว
อืม ค่ะ เออ
คุณแฟนว่าไงบ้างคะกับ
ยัง อืม
ร่าง
กับหุ่น
ได้ร่าง
นี้ของ
นี้
ใหม่
เรา
เออร่างใหม่
แฟนร่างใหม่
ก็ดีอะ
เออ
<laughs> ก็โอเคค่ะก็ happy แล้วก็ เหมือน ทางแบรนด์ก็ happy ทางเราก็ happy
อืม
เขาเคยเชียร์ให้เราลดไหมคะหรือว่าไม่เคยเลยอืมเคยไหม
ใครแฟนเหรอ <laughs> ไม่จริงๆไม่เคยนะเขาก็ไม่ได้เคยเชียร์ให้เราแบบ จะพูดแล้วดูสวยเนาะ
เออพูด
อ่า
อืมพูดเลย
คือ
เถอะแม่
ค่ะ
เขาชอบคุณนะ
พูดเลยค่ะพูดได้เลย
มันแบบคือเขาบอกว่าเขาก็เจอเราตอนอ้วนน่ะ
เขาชอบแม่
อ่
อืม
เขาก็เจอเราร่างนี้ไม่ว่าเราจะเป็นแบบไซส์ไหนเขาก็เอ็นด
า ก็รักอ
อื
ู
ืม
ม แต่ยิ่งร่างนี้ก็คือเขายิ่ง happy เลยไหมคะหรือว่ายังไง
ก็เขาก็ชมเขาก็เลยแบบว่าเอาอีกนิดนึงนะมีวินัยอะไรอย่างเงี้ยเขาคือตัวเขาอะก็เป็นคนมีวินัยในการออกกำลังกายอยู่แล้วมีวินัยในการทานแต่ผู้ชายอะก็จะไม่เหมือนผู้หญิง
อืม อืม
เขาแต่ว่าโอ๋ก็จะดุเขาว่าอย่ามาสอนคือหมายถึงว่าถ้าจะดุกันเรื่องนี้อย่ามาสอนเรื่องว่าฉันจะกินอะไรออกกำลังกายคือฉันแก่กว่าเธอฉันเรียนมาฉันรู้
อืม
อืม
แต่ไม่อยากลด
อ่าเออเออ
อะไรอย่างเงี้ยเข้าใจคนที่มันแบบเป็นอย่างนี้แล้วว่ามันจะเป็นอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ย
อืม
ฮัลโหล
แล้วอย่างนี้เขาชวนออกกำลังกายไหมคะแม่
อะไรนะคะ
พอแม่ผอมแล้วอย่างเงี้ยเขาชวนออกกำลังกายด้วยไหมหรือแม่ไม่
อืม
ไม่เอา
เอาเลย
อืม
<laughs> ก็ยังอยู่คนละสายกันแต่ว่าถามว่าเดินเดินเบาๆอะไรไหมมีแล้วก็บางทีลูกอ่ะก็ชวนไปเล่นพิลาทิสก็จะไปเล่นพิลาทิสกันทุกวันพุธอะไรอย่างเงี้ยค่ะมี
คนละสายกัน อืม เออ
เอาเขาไม่เอาเหรอ
เห็นนะ
เอาเอาอีกเปล่า
มีอะไรไหม
อัปเดตผลงานวันนี้มาใช่ไหมคะ
อ๋อวันนี้คุณแฟนมาให้กำลังใจ
มา ฮีมา ฮีมา
ต้องมีเซอร์ไพรส์ไหมคะ
เหมือนวันนี้ก็มีโชว์เซ็กซ่งเซ็กซี่ด้วย
เออ
ใช่วันนี้ฮีเขาฮีจะมาไม่ฮีมาเซอร์ไพรส์ไม่เซอร์ไพรส์ฮี
แบบ
เออ
มาเลยแล้วฮีจะมี ดอกไม้ฮีมีดอกไม้มาให้เหมือนเราเอามา
อ่า แล้วฮีถือดอกไม้แล้วด้วย
ฮีถือดอกไม้แล้วด้วย
เออแล้วฮีกำลังเดินมา ฮีกำลังเดินมาด้วย
<laughs> ไม่ได้สร้างซีนแต่อย่างใด
เชิญค่ะ
เพราะว่า ตอนแรกเหมือนว่าจะเซอร์ไพรส์
สวัสดีคร
สวัสดีครั
บ
บ
คนเซอร์ไพรส์อ่ะคือลูกมากกว่า
อ่า
ขอบคุณค่ะ
ยินดีด้วยนะครับ
เอ้
หล่อค่ะ
ย
แต่งปีนี้เลยไหมคะ
หล่อ อะไรนะคะ
เจอแล้วก็ถามเลยแต่งปีนี้เลยไหมคะ
อุ้ย
เก็บไว้เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์ก่อนเดี๋ยวไม่ตื่นเต้น
เซอร์ไพรส์
เออ
ครับ
เดี๋ยวเดือนหน้า
โอบอกเพลงโอบอกเพลงบอกว่า ขอให้โอได้เซอร์ไพรส์นะ
อืม
อยากแก่แล้วรู้สึกอยากเซอร์ไพรส์แบบไม่อยาก
เดี๋ยวเดือนหน้าวันเกิดด้วยไงแม่
แต่ไม่อยากรู้อะไรก่อนอะไรเงี้ยอยากจะรู้สึกเซอร์ไพรส์
อืม
เป็นยังไงบ้างคะแฟนเหมือนได้แฟนคนใหม่ไหมครับ
แฟนใหม่ครับโอ
อืม้
ยแต่ของเก่าก็น่ารักว่า
เออ
แหมของเก่าพูดแบบ
สมัยนั้นเราก็รักกันมาตั้งแต่แบบนั้นนะครับคราวนี้พอเปลี่ยนเป็นคนใหม่ก็อีกรูปแบบหนึ่งนะครับสวยสดใสมากขึ้น
อืม
นะครับแต่ก็มีปัญหาบ้างนะครับแบบ
ทำไม
ยังไงคะ
เวลาเมื่อก่อนเราเช่นเราควงแขนกันอย่างเงี้ยมันก็จะแนบแน่น
เห็นไหม
เออ
นะครับแต่ว่าอันนี้ควงแล้วหลวม
เออ
สาวอวบจำไว้
แขนหายเอวหายไปหมดเลยครับผม
จากเต็มไม้เต็มมือมันก็จะแบบไม่ได้แล้ว
ใช่ครับผม
เออ
ใช่ แต่ว่าแบบใส่เสื้อผ้าหรืออะไรอย่างเงี้ยเขาก็ชมเอ้ยแบบสวยอะไรอย่างเงี้ย
มากขึ้นครับ
เห็นนะ
อ๋อโอเค
เนี่ยโอเคค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ รูปหน่อยนะฮะ
ลองเราไปถ่ายตรงนู้นไหมหรือว่ายังไง
ตรงนี้แหละตรงนี้หนูได้
มันเหมาะ
ตรงนี้นะหนึ่ง